สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เปลี่ยนหมาย มาหมายใหม่มื้อนี้เบิ่งสิหมานบ่ มาหมายใหม่ มาไกลอยู่ มื้อนี้มาไกลมาไกล มารอเบิ่งเขาว่าปลานิลหลายอยู่ ปลานิลปลานิลหลายอยู่ มารอเบิ่ง ว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่มา นี่ หมายคนมาคนมาเลาะอยู่ดอกนี่ มีคนมาเลาะอยู่ ปลามันขึ้นอยู่ ตอนนี้ละ เอามาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันเดี๋ยวสิหมานบ่ มีหอนนก <laughs> เอา พี่น้องมาพอมีแต่ห่าง เขาขึ้นยิงป่าบักหลายเด้อพุ่น พุ่นห่างเก่าห่างใหม่มีตลอดประจำตลอดเลย มื้อนี้คืออยู่บ่ได้ปลาดอกบ่ส่งแล้ว มาหมายใหม่บ่ คนคน มายิงหลาย เฮ็ดห่างประจำเลยนี่ นะพี่น้องย้ายหมายแล้ว กลับมาหมายเก่า <laughs> ไปแล้วโอ้คนยิงหลาย เลยกลับมาบังหมายเก่ามึงสิได้ไปสิได้จักโตบ่มื้อนี้ ไป เอาเอาเอา ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน ได้จักโตก็เอาละมื้อนี้ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว มานินมานิน มาพี่น้องมื้อนี้ก็มันตัวเดียวคือเก่านี่ มันตัวเดียวคือเก่า ตัวเดียว ตัวเดียว อันตัวเดียว ตัวเดียวจะได้จักโลเอา เอา ตาสั่งมาสั่ง ได้จักโล อืม โอ้ได้โลสามคนนี้นี่สามได้โลสามโลสี่ โลสามโลสี่คนนี้